สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเอ่อรายการ H B R Channel ครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเอ่อ มาเล่นเฉยๆครับ ไม่มีอะไรทำเลยมาเล่น Overwatch เฉยๆ โอเค
Traveling to Route sixty-six. Prepare your defenses.
เล่นตัวอะไรดีเนี่ย
I will protect the innocent.
It is time to act.
Come on!
ถ้าใครถามว่าชุดนี้เอามาจากไหนเออ ผมซื้อแบบ original นะครับ มันจะแถมชุด ราคาประมาณสองพันกว่า
Attackers incoming in thirty seconds.
แต่ถ้าแบบปกติก็พันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
System check initiated. Green across the board.
เต็มเลย
I'm ready for action. I've got you on my hello.
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Stop the payload.
โอ้ เลือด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  อุ๊ยชิบหายเราจะตาย เลือดเลือด
Health restored.
เอาบินไม่ถึง
There is nowhere.
ไล่หาตาย
See the dragon.
โอ้โซเดอร์เจ็ดหกโซเดอร์โซเดอร์ เลือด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 
System repaired.
Much better.
โอ้จะตายจะตายเขาให้ จังแก๊สจังโอ
Health restored.
อืมอืมตายสอง อย่าอยู่ข้างมันดิโอ้ย ตัวนี้มี ข้อเสียคือถ้ามันบินอยู่บนกลางอากาศเป็นจุดเป้านิ่งให้ศัตรูเลย
Stop the payload.
ไปหาใส ไปไกล โอ้ยโซเดอร์อีกอะ
I love the smell of pulse munitions.
Oh, sorry, Reinhardt.
เลือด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 
Health restored. Clearing the area.
อุ้ย
Justice reigns from above.
ใช้ใส่ใครเนี่ย โอ้
System repaired.
จะใช้อันติสักหน่อย มันก็ตายหมด แม็กคีแม็กคี
Tango down.
มีเลือดเลือดเลือด
System repaired.
อินไมไซอินไมไซอินไมไซ ดับเบิลบีดอุ้ย เกือบตาย ไลฮาร์ดก็มาทางนี้อีก ชิบหายแล้วเลือด เลือด เลือดหายหมดเลยหนีดีกว่า อุ้ยเลือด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  โอ้ย หยุดมันหยุดมัน
Stop the payload.
Sixty seconds remaining.
ชิบหายแล้ว
Stop the payload.
The payload has reached the check.
อืม Hold on hold on อืม hold on hold on hold on เด้ hold on อุ้ยโอ้ยโอ้จะตายจะตายจะตายเข้าให้จะตายเข้าให้กลับกลับคืนอยู่ไกลเข้าไว้โดนแน่เลยเนี่ยอุ้ยชิบหายพยายามหนีรถฮอกครับ
I've got you in my sights.
มันมันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนั่นไงโดนแล้วทวงทวงไว้ก่อนเพื่อน
Stop the payload.
โดนอีกแล้วเนี่ยไอ้ไก่ตีนโอ้ยเดินมาแล้วยิงแบบ
Stop the payload.
ไม่คิดว่ามันจะยังไง
Sixty seconds.
โอ้ งานนี้มีแพ้
Stop the payload. Stop the payload.
อู้ใช่เลยนี่แหละ
Rain from above.
เขามาบอมดิโอ้ยโอ้ย
Justice reigns from above.
อือหือ
Stop the payload.
มันเก็บอันติไว้กันทำไมเนี่ย
Stop the payload.
Tactical visor activated.
โอ้ยอิสทามิ
You in my sights.
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
I've got you in my sights. I could do this with my eyes.
Stop the payload.
ทีมเราไม่มี support อุ้ย อืม อืม เลือดเลือดเลือด ชิบหาย
System repaired.
กลับเข้าฐานไป
Clearing the area. Justice reigns from above.
อุ้ย อีกแล้ว
Justice reigns from above. Stop the payload.
หยุดหยุดหยุดให้ได้ยี่สิบวิ
Stop the payload.
Ten seconds.
Get back.
แม็กคีแม็กคี ไม่หรอก ไม่มีวัน พวกเจ้าต้องตาย It's timing It's timing เออ มันได้อย่างงี้ดิ
Victory. Play of the game.
ใครก็ไม่รู้นะ
Got you in my sights.
โอ้โหโคตรเทพ โอเค ก็มาเล่นเฉยๆแค่วันเนี้ยไปแหละ บาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วย ไปแหละ